มองหน่อยมองหน่อยมองหน่อยเนาะ สวัสดีครับน้องชาย เฮ้ยอีกแล้วเนี่ยใช่ไหม
แล้วพี่
ภาพเดิมนี่หว่า เป็นไงวันนี้คือตอนที่เต้นเนี่ยเรามั่นใจแค่ไหนละตอนที่เราหยุดละ
ยกสี่ผมมองผมได้เยอะนะ
ยกสี่ได้เยอะนะ แต่ยกสามต้นโดนมีอาการเหมือนกันเนี่ยขาใช่ไหมเรา
ไม่ค่อยเจ็บครับแต่เขาเจ็บ
ทำไม ตอนแรกเลยพูดกับไอ้นี่หน่อยข่าวลือหาว่าเราถอนอะไรพวกนี้ตอนแรกอ่ะ
ไม่ได้ถอนครับ
ไปทำอะไรมาที่ว่าพักหายไป
ติดโควิดช่วงหนึ่งครับแล้วก็ กลับมา
ไม่ใช่ก่อนนั้นเนี้ยไอ้ที่ว่าวันเนี้ยที่ว่าเขา
เป็นทหาร ไปเกณฑ์ทหาร
ไปจับทหารมาใช่ไหม สรุปได้อะไร
ใบดำครับ
ใบดำนะชาติยังไม่ต้องการอยู่นะ
ครับ
แต่วันนี้ก็เสียดายนะ มีอะไรพูดถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ขอโทษนะครับวันนี้มาเต็มที่แล้ว
ไปหน้าเอาใหม่น้ำหนักเท่าไหร่ดี
15 16ก็ได้
แก้มือใครก่อนดีกว่าจอร์จกับลักเนี่ยอยากเจอใครก่อนถ้าเลือกได้แก้มือ เอาใครดี
ได้ผมได้ทั้งสองครับ
แฟนสองกันนะ
มวย สี่ยกต่อ2-1มันปล่อยตัวเลยเหมือนเงินชนะยากแล้ว มวยต่อยไงก็ไม่ชนะเดินไม่ก็ไม่ชนะ
ครับ
ไม่ชนะ มวยยกสี่ตั้งต่อย2-1มวยไม่ทันปล่อยตัวเลยเหมือนเงิน
โอ้ยกสี่มันน่าเป็น5-6-1นะแพ้มวยอ่ะ
เสียดายนะพี่แฟนนะ มีอะไรจะพูดถึงแฟนที่กำลังเชียร์อยู่ครับพี่แป๊ะใช่ก็
ไม่เป็นไรครับเด็กทำเต็มที่แล้วครับแพ้ชนะเกมกีฬาเราทำหน้าที่เราดีที่สุดแล้ว
ขอบคุณครับพี่แป๊ะครับ ครับ
ครับผมครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่รักหรือว่าณเดชน์ครับหล่อจังเลยวันนี้
รักครับ
หยอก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 
นี่อาถรรพ์นะเพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะหนีกลับไม่ถ่ายรูปเขาบอกว่าคนที่ไม่ถ่ายรูปเนี่ยชนะ2
เออ
ครั้ง2 คนมาแล้ว
อย่าไปพูดเดี๋ยวคนหนีกลับหมด
หนีกลับมาไม่มีรูปโชว์นะ
วันนี้มั่นใจแต่ยกไหนแล้วว่าน่าจะเอาอยู่แล้ว
ผมก็ลองตั้งดูกำลังแขนผมรู้สึกว่าผมสู้ได้ก็
แต่เขาเมื่อกี้สัมภาษณ์เขาบอกว่ายกสี่เขาก็มั่นใจนะว่าเขาชนะแล้วท่วมเหมือนกันนะ
ผมสลับเตะแกพวก ผม
แสดงว่าคือ
ว่าผมเข้าตลอดเลย
เราก็มองว่าเราก็มีจุดที่เราแก้เขาได้อยู่ใช่ไหม
ครับผม รู้สึกว่ามันชัดเจนกว่าอะไรแบบนี้ครับ
รักตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ดีครับที่ว่าเป็นน้ำหนักเก่งเราเลยตอนนี้
15เนี่ยครับ15 16ครับ
15 16อยากชิงแชมป์ไหม115
ได้ครับผม
ได้นะจอมโหดนะหันไปถามลูกพี่ก่อนไหวไหม
ได้
<laughs> อ่ะพูดถึงแฟนมวยที่กำลังเชียร์เราหน่อยครับ
สู้เต็มที่ครับ ก็ฝาก เชียร์ต่อไปนะครับรักเอราวัณหรือว่าค่ายมวยเอราวัณ ก็ทุกคนซ้อมเต็มที่ครับผม ครับผม ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ คนที่อัดฉีดแล้วก็อะไรแบบนี้ครับผม
อาชีพเยอะไหมไฟเนี้ย
มีใครอัดฉีดไหมวันนี้
อัดฉีด70,000ครับผม
70,000นี่แบ่งให้พี่เท่าไหร่สองสัก 2,000แล้วกันหยอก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 โอ้ยไม่เอา
ได้ได้
บางลีหน่อยครับ
ครับ
บางลีครับเป็นไงบ้างน้องเขาวันนี้
ก็วันนี้ต่อยดีฝีมืออาวุธรุนแรงครับชนะเพราะลูกรุนแรงครับ
ชนะเพราะรุนแรงเลย
เราอาวุธจะแจ้งกว่า
ไฟหน้าบางคิดว่าถึง ถ้าพูดถึงกันจะไปชิงแชมป์เนี่ยอีกสักไฟต์สองไฟต์หรือว่าสักเท่าไหร่ดี
ก็อันนี้อยู่ที่เฮียชุนเลยครับ
อยู่ที่เฮียชุนเลยนะครับ
เฮียชุนแล้วแต่เฮียชุนเห็นสมควรก็พร้อมครับ
เห็นว่าไฟต์ก่อนถามบางลีบอกว่ายังไม่ถึงจอมโหดยังไม่ถึงแต่คราวนี้เริ่มอันนี้แล้วแต่
เริ่มความมั่นใจเริ่มมีแล้ว
เริ่มความใจเริ่มมีแล้ว พูดอะไรถึงแฟนคลับที่รอเชียร์หน่อยครับ
ก็ขอบคุณแฟนคลับ FC เอราวัณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจด้วยกันตลอดมาและโดยเฉพาะ คุณแอดสันป่าตอง และก็วันนี้ก็มีอัดฉีด 70,000 ครับจาก เสียไกร 10,000 อุดร 10,000 และก็เสียอ๋องยาลากับเอียดผู้ฮามุด 50,000 ครับรวม 70,000 ครับ
โอเคขอบคุณครับบางครับ
ครับครับ
มาพ่อเลยไหม พ่อนี่แฟนคลับเลยแฟนคลับแฟนเพจมวยไทยเกียรติเพชรเลย
น้องแชมป์ประจำเลย
แสดงว่าที่พ่อเม้นมาว่ารักซ้อมเยี่ยมเนี่ยไม่ได้คุยโม้เลยใช่ไหม
ไปไหนไป ไม่โม้ครับไม่โม้ใช่ครับ
อันนี้เรื่องจริงนะ พ่อคิดว่าลูกคนนี้นี่เป็นไงบ้างอนาคต
ก็ถ้าเขาตั้งใจนะตั้งใจก็ผมว่าไปสุดแหละ เพราะผมมีลูกคนเดียวด้วย
อ๋อนี่ลูกคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เขาเรียนหนังสือด้วยนะไม่ใช่ทุกอย่างเดียว
ก็ชกไปด้วยเรียนไปด้วย
ใช่ตอนนี้เขาขึ้นปี 2พละแล้ว
น้องเขาเคยเป็นแชมป์อะไรนะครับพ่อ
เป็นแชมป์ลุมพินี108 ปอนด์และแชมป์ประเทศไทย108 ปอนด์2เส้น
108อันนี้ก็ถึง115แล้วอยากจะชิงสักทีหนึ่ง
ใช่ ก็แล้วแต่เขาดีกว่านะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวว่าโม้หล่ะแล้วแต่เขาดีกว่า
เอาเป็นว่าแล้วแต่บางลีแล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
ใช่แล้วแต่เห็นว่าใครเหมาะสมก็จัดเลย
จัดเลย
ใช่
โอเค
เห็นว่าเหมาะสมแล้วขึ้นไปราคาไม่สูงไม่ต่ำเกินไปก็โอเค
โอเค
ใช่ไหม
ได้ครับพ่อขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
อ่า